ที่บอกเพื่อนว่ารากลอย รากลอยคือเป็นแบบนี้ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> คือถ้าไม่กั้นนี่คือน้องแกะเต็มไปหมดเลยเอาเขาไปปลูกได้แล้วเห็นไหมหนวดเริ่มมา
สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกกับแม่วันนี้ อันนี้น่าจะเป็นต้นแอปเปิลนะ แล้วก็ดอกคือบานไวมากเนาะเนี่ยบานหมดแล้ว แล้วก็วันก่อนโน้นเพิ่งถ่ายให้เพื่อนๆดูเองเนี่ยค่ะ แล้วก็ ในคลิปนี้ดอกเขางามๆเนาะนี่ เอาเป็นว่าในคลิปนี้แม่ก็คือจะมารีวิวว่าต้นกล้าที่แม่เพาะในระบบอะควาโพนิกมีอะไรบ้าง เพราะว่าปีนี้จะทำเป็นกล่องสุ่มผักนั่นเอง แล้วก็ จะกลับกล้องให้เพื่อนๆได้ดูว่าเฮ้ยเจ้าของฟาร์มเขาทำที่ให้แม่ได้ปลูกผักแล้วเนาะมาดูกันว่าเขาทำแบบไหนเดี๋ยวแม่กลับกล้องให้ดูค่ะ
แกะเต็มไปหมดเลย <laughs> ถ้าไม่ทำรั้วกั้น ปลูกผักไม่ได้นะคะ <laughs> แล้วก็เห็นไหมเนี่ยคือเจ้าของฟาร์มเขาน่ารักมากอะคือเราขุดเองไม่ออกเนาะเพราะว่ามันรากเขาลึกหรืออะไรเงี้ยเนี่ย แล้วก็มันก็จะเป็นแบบแปลงๆเป็นแปลงๆไปแบบเนี้ยค่ะ <laughs> คือถ้าไม่กั้นนี่คือน้องแกะเต็มไปหมดเลย เป็นฝูงน้องแกะเลย แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะพาไปดูว่า มาดูตรงนี้ก่อนดงของแบล็คเบอร์รี่ป่าตรงนี้เนาะเจ้าของฟาร์มน่ารักมากคือเอารถมาเอาออกให้เรานะแล้วก็แม่เก็บไว้นะเพราะว่ามันเป็นแบบธรรมชาติอะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็คือจะขึ้นมาใหม่นั่นเอง เนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วก็เดี๋ยวแม่ค่อยแต่งเขาไม่ให้เขารกเพราะว่าถ้าปล่อยให้รกก็คือ <laughs> จะเหมือนแบบด้านนอกนั่นเลยเนาะรกแบบนั้นเลยทำรั้วมาแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็พวกหญ้าพวกเนี้ย
เสียบ
คือเราขุดไม่ออกนะมัน กอเดียวมันก็ใช้พลังงานเยอะอะเนาะอันเนี้ย เอารถมาตักออกให้เราคือดีมากอะ <laughs> ดีจนแบบกราบได้เลยอะเนี่ย แกก็เมื่อวานน่าจะใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งวันเนาะเอารถขุดมาขุดตักออกให้เรา แฟด แฟดเบอร์หนึ่งกระบะปลูกผักของแขมร <laughs> แล้วก็ น้องแกะก็เข้าไปทุกวันแก่นตะวันขแมน้องแกะก็มากินยอดกินอะไรหมดนะคะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูแก่นตะวันในกระถางอันนั้นโอเคอยู่ นี่อันนี้คือเอามาปลูกข้างนอกแล้วก็อันที่แบบอยากร้องไห้ ก็คือรอยเท้าแกะเต็มไปหมดเลย <laughs> กระบะปลูกมันฝรั่งสีม่วงของแม่ดูรอยเท้าน้องแกะ ไม่ใช่ตัวเล็กนะคือตัวใหญ่เข้ามาเลย ทั้งสองแปลง <laughs> แต่ว่าแบบนี้เขาไม่ได้ตายหรืออะไรนะเพราะว่าเนี่ยค่ะ
อันยอดที่แบบไม่แข็งแรงแล้วมาเจออากาศติดลบอะไรเงี้ยเขาตายแล้วก็มันจะมียอดใหม่ที่ทิ่มออกมาเขาจะแข็งแรงเนาะแล้วก็ยอดเนี้ยคือเขาก็จะตายเห็นไหมเนี่ย เขามาแล้ว เนี่ยค่ะ ก็อาคแมก็คือรดน้ำวันละครั้งเนาะเอาน้ำจากน้องปลามารดนั่นเองบัวหิมะเอามาตากแดด <laughs> น้องแกะก็เข้ามาอีกแล้ว บัวหิมะมีหลายที่เนาะแม่แบ่งบางส่วนออกมาแล้วก็บางส่วนก็อยู่ในกรีนเฮาส์ อาร์ติโชกก็บัวหิมะฝั่งนี้อีกเพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็คือจะเอาบัวหิมะไปลงหลังบ้านนั่นเองลง ในแปลงแล้วก็ต้องปลูกห่างๆกันนิดหนึ่งเนาะเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ด้านล่างก่อนเลยด้านล่างก็จะเป็นแก่นตะวันเนาะแก่นตะวัน แล้วก็ถั่วด้วงที่อภิยานีให้มารอดแล้ว <laughs> รอดหนึ่งต้น แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นมะเขือเทศเนาะแม่ปลูกมะเขือเทศแบบเยอะมากปีนี้แล้วก็หลากหลายสายพันธุ์ด้วยเนาะเพราะว่าเอาไปแปรรูปได้นั่นเองสังเกตว่าแก่นตะวันอันนี้คือแม่ปลูกในกรีนเฮาส์แล้วก็เพิ่งยกเขาออกมารับแสงวันนี้ ล็อตเดียวกันกับอันที่ปลูกที่สวนเมื่อกี้เลยเนาะดูต้นผลไม้ของแม่นะต้นผลไม้อันนี้เนาะอันนี้จะเป็นต้นแอปเปิลสีทองแล้วก็ ดูใบมาเร็วมากๆใบมาเร็วลุ้นว่าจะติดลูกให้ไหมปีนี้ไม่น่าเนาะไม่น่า ต้นผลไม้3ต้นฝั่งนี้เนาะก็คือยังไม่ได้แยกออกจากกันแม่ก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยตอนซื้อเขา มีแบบใบสดๆพร้อมที่จะแตกใบมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าอันนี้ซื้อก่อน <laughs> ใบยังไม่มาแล้วก็ ฝั่งขวามือซื้อทีหลังเดี๋ยวเราไปดูในกรีนเฮาส์กันต่อว่ามีผักอะไรบ้างไปดูกันค่ะบัวหิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ ฝั่งโน้นก็บัวหิมะอีกนะคะเยอะไหม แล้วก็ปลูกต้นหอมไว้กินใบที่จะรอย้ายลงปลูกนั่นเองอันนี้จะเป็นหัวไชเท้าเนาะเยอะเหมือนกันนะ20-30 ต้น20กว่าต้นได้แล้วก็โคราบี้เนาะโคราบี้อันนี้ถั่ว runner bean โคราบี้อันนี้จะเป็นสีม่วงเนาะแล้วก็ มันหาซื้อยากด้วยแล้วก็ไว้ตำส้มตำคืออร่อยมากถั่วฝักยาวแบบฝรั่งก็คือ runner bean เนาะเขาจะให้ผลผลิตแบบเยอะมากแล้วก็เอาไปตำถั่วนี่คืออร่อยมากเพราะว่าบางทีถั่วฝักยาวจากไทยเนาะ เขาไม่ทนอากาศหนาวอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยงามให้ประมาณนี้แล้วก็มะกรูดของแม่รอบำรุงนะคะ <laughs> รอบำรุง อันนี้จะเยอะหน่อยต้นเคลเนาะแม่ปลูกเคล แม่ลงเคลเยอะเพราะว่าเอาไปต่อยอดทำเมนูแล้วก็เดี๋ยวได้จัดใส่ในชุดกล่องสุ่มผักด้วยก็จะมีทั้งเคลใบหยิกสีเขียว เคลใบหยิกสีม่วงเนาะเพราะว่าซื้อแพงนะซื้อเคลแพง แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นผักบุ้งที่มา ลงปลูกกระดินเนาะแล้วก็เดี๋ยวย้ายลงปลูกในน้ำ อันนี้จะเป็นมัสตาร์ดกะจะปลูกกินเองแล้วก็มะกรูดแทงยอดมากำลังงามงามต่อด้วยผักเจียงดาก็จากเมล็ดแล้วก็งอกง่ายงอกง่ายแล้วก็ซื้อเมล็ดมาจากเมืองไทยเนาะ เขามีประโยชน์มากเลยนะลองไปตามอ่านดูแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ข้าวโพดเนาะข้าวโพดเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงซื้อออนไลน์มาไม่ค่อยงอก มะกรูดแมนเลาะใบออกแล้วก็ยอดเข้ามาใหม่เนี่ย กำลังมาแล้วก็เขาก็จะโตไวมากๆนะกระถินอันเนี้ยพี่น้อยให้เมล็ดมาแล้วก็อันเนี้ยโตช้าแล้วก็อันนี้ย่างปีที่2แล้ว <laughs> โตช้ามากเนาะแต่ว่ารอดตายแล้วล่ะเพราะว่าแม่มี2ต้นอยู่นะ นี่เลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆอันนี้ต้นมิ้นท์แม่เอามาแช่น้ำก่อนค่อยลงปลูกรากมาเยอะแล้วดู แล้วก็พี่ไมเคิลไม่ให้ลงปลูกในน้ำเพราะว่าเขาขยายพันธุ์เร็วมากเป็นพวกมะเขือเทศที่เอาเมล็ดเขาหล่นอยู่ใน ก้อนหินแล้วก็พอเขามารดน้ำอะไรเงี้ยเขาก็งอกให้เนาะงอกมาหลายต้นอยู่นะ นี่มะเขือเทศแล้วก็อันนั้นเห็นไหม เขางอกเองแบบเราไม่ได้ตั้งใจเนาะเนี่ยค่ะเข้ามาในกรีนเฮาส์ฝั่งนี้ แม้มีกระบะปลูกผัก2กระบะแล้วนะ พอต้นกล้าเขามาลงน้ำเดี๋ยวเขาจะโตไวมากเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นกล้าล็อตที่2แล้วเพราะว่าแม่มีเพาะไป2ล็อตเนาะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะจัดเป็นชุด กล่องสุ่มผักมาดูกล้า
แวะมารีวิวด้วยความรวดเร็วเนาะต้นกล้าอันนี้ก็คือปลูกกับดินก่อนเนาะแล้วก็เอาต้นกล้ามาลงปลูกในคูปนั่นเองอันนี้จะเป็นแตงกวาหนามต่อด้วยพวกผักบุ้งอะไรอย่างนี้เนาะแม่เลือกปลูกผักบุ้งแบบนี้เพราะว่าเขาจะโตเร็วมากเนาะแล้วก็อย่างพวกมะระอะไรอย่างนี้เนาะสังเกตว่าแม่เอาเปลือกแข็งเขาออกมันเป็นการเร่งให้เขาโตไวขึ้นเพราะว่าแม่เพาะเมล็ดผักช้านั่นเองอันนี้คือรากเขาเดินแล้วเนาะรอเขาผลิออกมานั่นเองก็จะเพาะหลายล็อตอยู่อันนี้จะเป็นล็อตที่2เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นกวางตุ้งรวมอยู่ใน
นี้
คูบเดียวกัน3ต้นเลย คือจะได้ประหยัดนั่นเอง แล้วก็ปลูกเป็นโซนๆไปเนาะ โซนนี้จะเป็นกวางตุ้งคะน้าก็จะใส่3ต้นในคูบเดียวกัน เพื่อที่จะประหยัดที่ด้วยเนาะ แล้วก็ประหยัดคูบด้วยนั่นเอง เป็นผักบุ้งเหมือนเดิมค่ะ ผักบุ้งกำลังมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะโตไวมาก ฝั่งนี้ต่อค่ะ มะระล็อตแรกของแม่เนาะ โตไวมากนะ หลังจากที่ย้ายเขาลงปลูกในน้ำ มะระแม่จะปลูกไว้ในaquaponics เนาะ แต่ว่าพวกแตงหนามหรืออะไรเงี้ยจะย้ายออกไปข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ เพราะมะเขือเยอะมากนะ <laughs> อันนี้ก็มะเขือหมดเลย แล้วก็มะระนี่ค่ะ ในถาดอันนี้ก็จะเป็นผักชีไทยเนาะ ผักชีไทยด้วย แล้วก็ผักชีลาวด้วย อันนั้นจะเป็นผักชีลาวอย่างเดียว เมล็ดได้มาจากพี่ยานีเนาะ ที่แม่ทำคลิปไปก่อนนะนู้น แล้วก็ถาดนี้จะเป็นแมงลักโหระพากะเพรา เดี๋ยวแม่ต้องเพาะเพิ่ม เพราะว่าแค่นี้มันจะไม่พอเนาะ อันนี้ก็จะเป็น runner bean ล็อตแรกเนาะ คือหนวดมาเยอะแล้ว แล้วก็ จริงๆต้องเอาเขาไปปลูกได้แล้ว เห็นไหมหนวดเริ่มมาเนาะ มาต่อกันฝั่งนี้เอาด้านล่างก่อนเนาะ พวกนี้ก็คือจะเป็นบวบฝรั่ง แล้วก็แม่จะไม่เก็บบวบฝรั่งไว้ในกรีนเฮาส์ เพราะว่า เขาจะไม่ค่อยติดลูกเนาะ แล้วก็ต้นจะใช้เนื้อที่เยอะมาก แล้วก็ผักกระแยง ผักกระแยงน่าจะฟื้นให้แม่เนาะ รอดูเขา แล้วก็พวกคะน้าเริ่มโตเร็วมากนะ แม้ใส่3ต้น <laughs> ใน1กอ ถาดฝั่งนี้ลงปลูกเร็วกว่าฝั่งนู้น2วันเนาะ อย่างกวางตุ้งโตเร็วมากเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพวกแตงหนาม รอให้เขาเริ่มโต แม่ก็คือย้ายออกไปข้างนอกนั่นเอง ยกให้ดูเพราะว่าที่บอกเพื่อนว่ารากลอย รากลอยคือเป็นแบบนี้ <laughs> นี่ค่ะ โตเร็วมาก อันนี้ก็จะเป็นถั่วพูเนาะ ถั่วพูแบบใหญ่นะ แล้วก็เดี๋ยวแม่เพาะเพิ่ม พวกอันนี้ก็จะเป็นพวกพริก สองกระถางนี้ก็จะเป็นแตงกวาพันยักษ์หรือแตงกวาพันยาว พันดกมหาโหดนั่นเอง เดี๋ยวแม่เพาะเพิ่มเนาะ แล้วก็จะมีพวกมะเขือเทศ เต็มไปหมดเลยฝั่งนี้ชะพลูเดียวเขาจะเริ่มเขียวเนาะ แล้วก็เขาฟื้นกลับมาแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ปุ๋ยมาเดือนกว่าๆสังเกตเนาะ เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มแตกเริ่มอะไรมาใหม่เนาะ เขาจะไวขึ้นแล้วนะ เพราะว่าหน้าร้อนจะมานั่นเอง
ฝั่งนี้ใบบัวบกพี่ยานีรอดแล้วนะคะ แล้วก็พริกก็รอดให้แล้ว บางต้นไม่รอดเหมือนกัน <laughs> เนาะแล้วก็มีมะเขือเทศ มีซาลารี่ฝั่งนี้เป็นพริกจินดาแล้วก็พริกกะเหรี่ยงเนาะพริกจินดาค่อนข้างจะโอเคที่จะปลูกในน้ำแล้วก็พริกกะเหรี่ยงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือใบมาเยอะเนาะแม่ก็คือไม่ค่อยได้ ช่วยเล็มใบเขาออกนี่ค่ะพริกหมดเลยพริกหมดเลย แม่ก็คือมีสั่งตะไคร้จากน้องอ้อยมาปลูกโลหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีปลูกหน่อไม้ด้วยเนาะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ